สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูจะมาเล่าถึงเกี่ยวกับ pronomen ที่เป็น แบบนี้ค่ะ refleksiv form refleksiv form refleksiv refleksiv ก็คือการสะท้อน หรือ คือการบ่งบอกว่าใครเป็นคนทำ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ pronomen หรือว่าสรรพนามที่ครูเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ถ้าว่า ใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วยัง งงแล้วก็ไม่เข้าใจเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็ค่อยๆไปดูคำเริ่มต้นว่า pronomen คืออะไร สรรพนามคืออะไร ใช้ยังไงนะคะ หมายถึงอะไร ถ้าสมมติว่าคนที่เพิ่งเริ่มเรียนเอาแค่พื้นฐานไปก่อนนะคะ เพราะว่า บางคลิปครูอาจจะพูดลึกไป คนที่เพิ่งเรียน เพิ่งมาใหม่หรือว่าเตรียมตัวที่จะไปเรียนในโรงเรียนเงี้ยอาจจะงง แต่ว่าก็ดูดูไปว่ามันคือแบบนี้แหละ มันเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วสิ่งที่ครูต้องการสื่อสารก็คืออยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันคืออะไร เวลาที่จะนำไปใช้ประมาณไหน เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราไปโรงเรียนครูเขาก็จะไปอธิบาย ครูเขาก็จะให้การบ้านแล้วก็ฝึกทบทวนหัดใช้อยู่แล้วค่ะ อันนี้แต่ละเรื่องเนี่ย ก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆที่เป็นผู้ใหญ่อาจจะ ลดเวลาการเรียนลงก็แล้วแต่สถานการณ์นะคะ บางครูก็ ใช้เวลาน้อย บางคนก็ใช้เวลาเยอะนะคะ ก็ ถ้าเรารู้เยอะเราก็จะเข้าใจได้เร็ว เราก็จะ สรุปหรือว่ามองภาพรวมให้ได้เห็นแบบภาพรวมว่าเขาเรียนเพื่ออะไร เขาเรียนอันนี้เกี่ยวกับ อะไร ใช้ยังไงนะคะ เผื่อคลิปครูเป็นส่วนที่ทำให้เราได้เข้าใจเพิ่มขึ้น ไม่ นิดนึงก็เยอะอะค่ะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ ถ้าสมมติว่า สำหรับคนที่ไปเรียนแล้วอาจจะเข้าใจได้ดีขึ้นถ้าดูคลิปครู หรือว่าได้ดูในภาษาไทย แต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนใหม่ๆ ก็ดูผ่านๆไปก่อน ถ้าวันไหนที่เราไปเรียนไวยากรณ์หรือว่า grammatikk ที่โรงเรียนก็ค่อยมาย้อนดูก็ได้นะคะ สำหรับคนที่เรียนไปแล้ว pronomen ก็คือสรรพนาม สรรพนาม เช่นสรรพนามเนี่ยค่ะ ย้อนไปคำว่า pronomen สรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนาม อย่างเช่น jeg นะคะ jeg หรือว่า jeg han hun อย่างเงี้ย det den แบบนี้ก็คือสรรพนาม แต่ในคลิปนี้เราจะพูดว่าเวลาที่เราใช้คำสรรพนาม แล้วมันมีผลของการกระทำของสรรพนามนั้นๆ พูดแล้วงงเนาะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังเลยนะคะ ซึ่งภาษานอร์สเขาเรียกว่า refleksiv form Refleksiv ก็คือมันสะท้อนกลับเหมือนที่เราส่อง ก้มลงไปส่องเห็นตัวเองในกระจกหรือว่าส่อง เห็นตัวเองเห็นเงาในน้ำก็คือ refleksiv นะคะก็คือมันสะท้อนกลับขึ้นมา ประโยคง่ายๆหากินเลยก็คือเช่น jeg soler meg jeg soler meg jeg ก็คือ pronomen pronomen คนเนี้ย jeg ก็แปลว่าฉันตัวฉัน ตัวฉันเป็นสรรพนามเป็น pronomen เป็นประธานของประโยค soler soler ก็คืออาบแดดนะคะอาบแดด ทีนี้อาบแดดใครเราก็อาบแดดตัวเรานี่แหละนะคะเรานอนผึ่งอาบแดดอยู่เงี้ย เราก็บอกว่า jeg soler meg meg คือตัวฉันเอง เรา อาบแดดด้วยตัวเองอย่างเงี้ยก็คือมันสะท้อนว่า คนนั้นทำนะคะ ไม่รู้ว่าจะอธิบายให้เป็นภาษาไทยได้ง่ายๆยังไงก็คือถ้าเป็นภาษานอร์สก็คือใครทำแล้วทำให้ใครประมาณนี้นะคะก็คือมันตอบ คำถามว่าในประโยคนึงมีประธานของประโยค มีประธานของประโยคมีกริยา แล้วอันเนี้ย ใครเป็นผู้ได้รับผลกระทำ กรณีนี้ก็คือ jeg soler meg ฉันอาบแดดด้วยตัวของฉันเอง นะคะ jeg meg นะคะ jeg meg du deg อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็จะมีตัวอย่างเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ สรรพนามหรือว่าพวก ไวยากรณ์ grammatikk เนี่ยเป็นเรื่องที่ ยาก ครูไม่เคยบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายนะคะเพราะว่า ตัวครูเองก็คิดว่ามันยากเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เพิ่งมาเรียนใหม่ๆก็อย่าเพิ่งท้อเพราะว่ามันใช้เวลาหลายปีมันใช้การทบทวนมันใช้การฝึกฝนมันใช้ความจำความเข้าใจ ใช้หลายๆอย่างบางทีใช้เวลาด้วยนะคะมันต้องใช้เวลาถึงจะ มองภาพรวมทั้งหมดเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีเรา วันนี้เรียน grammatikk เรียนไวยากรณ์เรื่องนี้ประเด็นนี้กระจิกกระจอกกระจิกกระจอก เรามองไม่ออกว่าจริงๆแล้วภาพรวมของการต่อจิ๊กซอว์นี่มันคืออะไร แต่วันหนึ่งถ้าเราได้ใช้ถ้าเราเข้าใจเนี่ยมองเห็นภาพรวมบางทีก็เราอาจจะเข้าใจได้ด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะใช้เวลานาน บางทีถ้ามีคนมา วาดภาพให้เรา มาสร้างกรอบหรือว่ามาวาดภาพให้เห็นว่าโอ้โครงสร้างมันเป็นแบบนี้นะอย่างเงี้ยมันก็จะเข้าใจได้เร็วขึ้นนะคะถ้าหากว่าใครยังงงตอนนี้อยู่ก็ค่อยๆเรียนไปนะคะก็คิดซะว่าเรากำลังต่อจิ๊กซอว์กันอยู่ต่อจิ๊กซอว์ ก็เอาตัวนั้นมาใส่ตัวนั้นมาใส่ ไม่รู้ว่าปีไหนนะคะ จะจิ๊กซอว์จะเป็นรูปแบบที่สมบูรณ์ขึ้นอยู่กับเรา ขึ้นอยู่กับเวลา ขึ้นอยู่กับ ความสามารถส่วนตัวเทคนิคอะไรหลายๆอย่างที่นำมาที่เราจะค้นหาจิ๊กซอว์แต่ละตัวว่ามันตรงกันไหมมันเข้ากันไหมเนี่ย ค่อยๆหาไปแต่อย่าเครียดนะคะ ถ้าเครียดคือเราจะมองไม่เห็นจิ๊กซอว์ที่จะนำมาต่อตัวนั้น อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ คิดว่า เอ๊ะทำไมจะต้องเรียนนะคะ เรียนเพราะว่าเราจะใช้ได้ถูก เราจะเขียนได้ถูก เราจะไปสอบได้ เราจะพูดได้ถูกต้อง ไปสมัครงานได้ง่าย ในอนาคตเราก็จะสื่อสารได้ง่าย ดูแลตัวเองได้ ที่สำคัญ มีคุณค่าแล้วก็มี รู้สึกว่ามีคุณค่าในตัวเองเนี่ย ภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ยมันดีที่สุดค่ะ วันหนึ่งทุกคนจะได้รับความรู้สึกนั้น ประโยคต่อไป เมื่อกี้ jeg ใช่ค่ะ ทีนี้ du du ก็คือเธอ ตัวเธอนะคะ du soler deg du soler deg ประโยคเหล่านี้ครูจะใช้แค่คำว่า soler นะคะ soler ก็คือ อาบแดดนะคะ จริงๆคำว่า sol เนี่ยแค่เนี้ย sol แปลว่าพระอาทิตย์แปลว่าแสงแดด แต่คำว่า แต่เราเติม er ลงไปนะคะ มันก็กลายเป็นคำกริยาว่า แปลว่าอาบแดด Du soler deg ลม <laughs> ลมนะคะ ช่วงนี้ช่วง ฤดู หน้าฝนก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ลมมาก็ดี เพราะว่ามันร้อนมากเนาะ ไม่บ่นนะคะ ไม่ได้บ่น <laughs> Du soler deg นะคะ Jeg soler meg Du soler deg ทีนี้ ถ้าเป็น pronomen เป็นสรรพนามที่เป็น han หรือว่า hun นะคะ han หรือว่า hun เนี่ย han เช่น han นะคะ เขาผู้ชายนะ han soler seg ถ้าเป็นเธอผู้หญิง hun soler seg ผู้หญิงคนนั้นกำลังนอนอาบแดดอยู่ ผู้ชายคนนั้นกำลังอาบแดดอยู่ ก็คือ seg ก็คือด้วยตัวของเขาเองนะคะ ด้วยตัวของเขาเองนะ อย่าเพิ่งงงนะคะ ก็จำไว้ du deg han seg hun seg ทีนี้ถ้าเป็นคำ pronomen ที่เป็น flertall flertall นะคะ flertall ก็คือ เป็นพหูพจน์ที่มากกว่าหนึ่งขึ้นไปเนาะสองคนขึ้นไปอย่างเงี้ย เช่นคำว่า vi นะคะ vi ก็คือรวมถึงตัวผู้พูดด้วยนะคะ Vi soler oss Vi soler oss พวกเรากำลังอาบแดดอยู่ เช่นครู อย่างเช่นคำว่า vi นะคะ อย่างเช่นสถานการณ์ที่ครูกับเพื่อนอย่างเงี้ย กำลังนั่งอาบแดดอยู่ พวกเราหลายๆคนเนี่ยกำลังอาบแดดอยู่ ครูก็จะบอกว่า vi soler oss Vi soler oss ก็คือพวกเรากำลังอาบแดดอยู่ oss นะคะ vi กับ oss อันนี้ก็คือเป็นตัวสะท้อน reflexive form นะคะ Han seg, hun seg, du, deg, vi, oss ก็ได้ยินเสียงนกเสียง บรรยากาศรอบๆไหมคะ อันนี้ ก็จะ ประมาณนี้แหละค่ะ ต่างจังหวัดก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ได้ยินเสียงแปลกๆก็ แล้วก็แมงหวี่มันก็ค่อนข้างเยอะ เนาะ ทีนี้คำสรรพนามต่อไปคือเราจะใช้คำว่า dere dere นะคะ dere ก็คือพวกเธอนะ พวกเธอ เราชี้ลงไปว่าพวกเธอเหล่านี้ พวกเธอเนี่ยที่ฉันกำลังเห็นกำลังมองกำลังคุยเนี่ย พวกเธอทั้งหลายเนี่ย Dere soler dere Dere soler dere นะคะ Dere soler dere ก็คือพวกเธออาบแดด พวกเธออาบแดดนะพวกเธออาบแดดด้วยตัวของพวกเธอเองนะคะ ไม่มีใครไปอาบแทนนะคะ ก็คือพวกเธอนั่นแหละ ก็จำไว้แค่ว่า dere กับ dere คำเดียวนะคะ dere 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 ก็ถ้าเป็น สะท้อนตัวผู้พูดก็ dere dere ไม่ต้องจำเยอะนะคะ อันนี้คำเดียวกัน ต่อไปประโยคต่อไปก็คือ de นะคะ de คือพวกเขาที่เราชี้ไปที่ห่างจากตัวเราหน่อยนะ de พวกเขาที่นู่นน่ะ พวกเขาอย่างนี้นะคะ พวกเขากำลังอาบแดดอยู่ กลุ่มคนเหล่านั้นกำลังอาบแดดอยู่ เราจะพูดว่า de soler seg de soler seg เห็นไหมคะว่า de นะคะ เขียนว่า de เนาะ de นะ จริงๆแล้วมันควรจะออกเสียงว่า de เนาะ แต่เขาอ่านว่า de นะคะ de แปลว่าพวกเขา พวกเขาทั้งหลาย de soler seg นะเห็นไหมคะ de seg dere dere อันนี้คือประโยคที่นำมาฝาก แล้วครูก็มีแผ่นสรุปให้นะคะ สรุปแบบมั่วๆ เขียนอาจจะ กระยึกกระยือแล้วก็ขีดขีดค่าๆหน่อยนึงนะคะ ก็เขียนตอนง่วงมั้ง ก็อันนี้ให้จำไว้นะคะ จำไว้ว่าถ้าใครเข้าใจคอนเซปต์หรือว่า เนื้อหาโดยรวมแล้วว่า reflexive form เนี่ย pronomen reflexive form คืออะไรสะท้อนของตัวผู้พูด ทีนี้ถ้าเข้าใจตรงนั้นแล้ว เราก็มีวิธีการจำนะคะที่ครูแนะนำมาให้ เช่น jeg meg jeg meg jeg soler meg นะคะ jeg soler meg han hun seg งงไหมคะ han ก็ใส่ hun ก็ใส่ de ใส่นะคะ เห็นไหมใส่ใส่ han hun de ใส่นะคะ ลงท้ายด้วยใส่ du deg du deg นะคะ du deg vi oss นะคะ vi oss นะคะจำไม่ได้ vi oss นะ รถ vi oss แต่ให้ออกเสียงเป็นภาษานอร์สก็คือ vi oss นะคะ vi oss ก็คือ vi oss รถยนต์อย่างเงี้ยจำไว้แบบนี้ต้องมีเทคนิคในการจำคำสุดท้ายคือคำเดียวกัน dere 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 re dere soler dere นะคะ dere soler dere อย่างเงี้ย ก็พวกเธอ อันนี้ก็ เดี๋ยวให้เขียนก่อน ได้ยินเสียง สัตว์รอบๆตัวไหมคะว่า มีสัตว์นานาพันธุ์สัตว์ไม่ใช่สัตว์นานาพันธุ์มากเพราะว่าข้างหลังนี้ก็จะเป็นสวนหลังบ้านนะคะก็กักตัวอยู่ ก็ไม่คนเดียวอะค่ะก็ไม่ได้เหงาอะไรก็อยู่หลังบ้านแต่ไม่มีใครมาหาแค่นั้นเองเขาก็มีเพื่อนบ้านนะคะชาวต่างจังหวัดนะ ก็ เอาของกินของอะไรมาให้นะคะก็ไม่ได้รู้สึกว่า โดดเดี่ยวเดียวดายสักทีเดียวนะคะก็นั่งทำคลิปแล้วก็ เย็นๆก็อ่านดูคอมเมนต์ครูจะอ่านคอมเมนต์วันละ1ครั้งนะคะก็คือช่วงเย็นนะคะช่วงเย็นก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบคอมเมนต์นะคะครู ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ตลอดเวลานะคะถ้าสมมติว่าใครเพิ่งมาดูเป็นครั้งแรกนะสำหรับคนที่ติดตามก็จะรู้อยู่แล้วว่าครูตอบคอมเมนต์วันละ1ครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะดูแล้วเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มเรียนภาษานอร์สนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะช่วยให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นในกรณีที่ไปเรียนแล้วมันงงไปเรียนแล้วไม่มีครูภาษาไทยมา ครูคนไทยมาอธิบายหรือว่ามาสอนอย่างเงี้ย ก็ถ้าดูแล้วมัน คลิปนี้ดูแล้วรู้สึกว่ามันโอเคก็อย่าลืมส่งไปให้เพื่อนๆเผื่อบางทีก็จะได้ช่วยเหลือกันซึ่งกันนะคะ ซึ่งกันและกันเนาะเพราะว่า การเรียนโดยที่เราไม่เข้าใจโดยที่ไม่มีใครมาอธิบายเป็นภาษาที่เราเข้าใจได้ง่ายอย่างเงี้ย เราก็จะงงอะค่ะ งงแล้วก็ ถ้าไม่เข้าใจวันนี้พรุ่งนี้ก็จะไม่เข้าใจแล้ววันต่อๆไปก็จะไม่เข้าใจแล้วพรุ่งนี้เผื่อไปเรียนเพิ่มอีกมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันก็จะกลายเป็น อุโมงค์ให้เราอะเป็นกล่องเป็นอุโมงค์เป็นดินพอกหางหมูที่เราเก็บสะสมแต่คำถามซึ่งเราไม่ได้รับคำตอบบางทีเราก็พยายามหาอยู่พยายามทำความเข้าใจอยู่แต่มันก็ไม่ได้ง่ายที่จะเข้าใจทั้งหมดเพราะว่าบางที ตัวครูเองที่อยู่นานแล้วก็ ยังไม่เข้าใจ ถามคนใกล้ตัวหรือว่าถามคนบางคนก็ มันคือภาษานอร์สนะบางทีมัน นะ เพราะฉะนั้นครูก็เลยคิดว่าการที่ทำคลิปขึ้นมาในส่วนที่ครูเข้าใจ ก็อยากจะแบ่งปันให้ทุกๆคนเลยนะคะก็อยากจะแบ่งปันว่าอันนี้ครูเข้าใจมาลักษณะแบบนี้นะก็สรุปให้ทุกคนฟังเผื่อว่ามันจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นมันจะช่วยเหลือในการเรียนเราให้มันได้ง่ายขึ้นการที่เราเรียนแบบเข้าใจแล้วก็รู้สึกว่า มันมีคำตอบให้เราอยู่นะ มันมีประโยชน์อยู่นะอย่างเงี้ยเราก็จะได้มีกำลังใจมันสร้างกำลังใจของมันมาเองนะคะในตัวเราว่าโอ้ เรามี ถ้าเรามีคำถามหรือว่าเรางงตรงเนี้ยเราเข้าไปดูคลิปตรงนี้มันก็จะมีอธิบายอยู่ภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสงสัยหรือว่า มีคำแนะนำมี คำถามใดๆนะคะก็อย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปแล้วก็ครูจะเข้ามาอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ค่ะจะพยายามทุกคอมเมนต์นะคะแล้วคิดว่าทุกคอมเมนต์นอกจากว่าเป็นคอมเมนต์ที่แปลกๆนะคะพวก ที่เราไม่อยากให้มีอย่างเงี้ยถ้าใครเจอคอมเมนต์แปลกๆก็กรุณาไม่ใช่ภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะก็อย่าเข้าไปคลิกนะคะเพราะว่าครูไม่สามารถที่จะจัดการคนพวกนี้ได้ เราก็ต้องช่วยกันอย่าไปคลิกอย่าไปให้ความสนใจเขาละกันนะคะ ก็ หวังว่า วันนี้เดี๋ยวฝนจะตกได้ยินเสียงฟ้าร้อง ก็หวังว่าคลิปนี้คงให้ประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะถ้า ยังไงก็ตามครูก็จะทำคลิปเรื่อยๆถ้าหากดูแล้วมีข้อสงสัยอย่าลืมนะคะเขียนคำถามได้เลย เขียนไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็เขียนคอมเมนต์ไว้นะคะถ้าเข้าใจก็บอกว่าเข้าใจหน่อยนะคะ จะได้รู้ว่าสิ่งที่พูดไปน่ะมีประโยชน์ไหมคนดูเข้าใจไหมนะคะ ขอบคุณอีกครั้งแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ Ha det.